สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเยาวลักษณ์แสงเทียน เป็น model teacher ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และวันนี้นะคะก็ได้มานำเสนอหรือว่าแนะนำการสอนในส่วนของรายวิชาการงานอาชีพ แผนการจัดการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องของแนวการแนวทางการประกอบอาชีพค่ะ แล้วก็ในการจัดทำแผนการเรียนรู้นะคะ ก็ได้มีการแยกมาตรฐานการเรียนรู้ของรายวิชาการงานก็คือมีอยู่สองตัวนะคะ ก็คือหนึ่งในส่วนของมาตรฐานเกี่ยวกับการดำรงชีพกับมาตรฐานในเรื่องของการงานนะคะ ในส่วนที่นำมาเสนอวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของง สองจุดหนึ่ง ก็คือมาตรฐานทางด้านของการการงานอาชีพค่ะ และก็ได้มีการวิเคราะห์ในส่วนของตัวชี้วัดปลายทางกับตัวชี้วัดระหว่างทาง ที่ได้นำมาจัดกระบวนการเรียนรู้ในวันนี้เป็นกิจกรรมของตัวชี้วัดปลายทางนะคะ ก็มีขั้นตอนกระบวนการทำโดยการแบ่งเป็นหนึ่งวัตถุประสงค์ มีวัตถุประสงค์ มีสาระการเรียนรู้ มีสาระสำคัญ มีขั้นตอนการจัดการเรียนรู้กระบวนการสู่ ในชั้นเรียนนะคะ แล้วก็มีการวัดและประเมินผลโดยการเริ่มจากการให้นักเรียนได้เรียนรู้โดยการใช้แบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนใช้ สื่อการสอนโดย YouTube ของช่องตัวเองนะคะครูรักกับคลิปผลงานนักเรียน แล้วก็ในส่วนลำดับถัดไปก็มีการให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่มค่ะ แต่ละกลุ่มก็จะก่อนก่อนนี้นะคะ ก็จะมีการแนะนำในส่วนของอาชีพก่อน มีการนำเสนอ PowerPoint แนะนำอาชีพว่าประกอบไปด้วยอาชีพอะไรบ้าง และหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนได้ได้คิดกันเองในแต่ละกลุ่มทั้งสองกลุ่มว่าตัวนักเรียนเนี่ยโตขึ้นอยากจะประกอบอาชีพอะไร หรือนักเรียนเห็นอาชีพอะไรที่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ได้ดี แล้วก็เลือกอาชีพตรงนั้นนะคะ หนึ่งคนต่อหนึ่งอาชีพนะคะ แต่ละแต่แต่ละกลุ่ม แล้วก็มาวัดและประเมินผลโดยการให้นักเรียนเนี่ยได้มี เอ่อ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่มของตนเอง โดยการวางแผนผังความคิดทั้งสอง สองกลุ่มก็จะแบ่งในเรื่องของในในส่วนของการแสดงความคิดเกี่ยวกับแนวทางการประกอบอาชีพค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้รู้ แนวทางในการประกอบอาชีพก่อนที่จะนำไปสู่กระบวนการของการสร้างอาชีพมาสักหนึ่งอาชีพ และเข้าสู่กระบวนการของโครงงานและชิ้นงานต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดชั้นเรียนวงรอบที่หนึ่งนะคะ ของคุณครูเยาวลักษณ์แสงเทียนนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะสำหรับการเปิดวงรอบที่หนึ่งเนี่ยเป็น การจัดการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ เรื่องแนวทางการประกอบอาชีพนะคะ ซึ่งจากการสังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คุณครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นไปตามแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งทางทีม Plc กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพได้ร่วมกันจัดทำขึ้นนะคะ ก็เป็นไปตามปัญหานะคะที่ในเรื่องของ การวางแนวทางในการประกอบอาชีพนะคะว่า นักเรียนเนี่ยหลายคนมีปัญหาว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรนะคะ อาจจะสับสนในเรื่องว่าเราจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเข้าสู่ปีที่สามแล้วเราจะประกอบอาชีพอะไรในอนาคตเราจะเรียนอะไรนั่นเองนะคะอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูในเรื่องของจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ในวันนี้เนี่ยคุณครูได้ตั้งจุดประสงค์ไว้ว่านักเรียนสามารถอธิบายความสำคัญของการประกอบอาชีพได้ นักเรียนนำเสนอคุณสมบัติของผู้ประกอบอาชีพนั้นๆได้ และนักเรียนมีความรับผิดชอบรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการปฏิบัติงานกลุ่มนะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้ใช้กระบวนการกลุ่ม วันนี้ก็ได้ให้นักเรียนได้ ร่วมกันแสดงความคิดเห็นในรูปของการทำแผนผังความคิดนะคะ โดยใช้กระบวนการกลุ่ม นักเรียนก็ได้ร่วมกันเสนอความคิดเห็นแล้วก็ได้นำเสนอผลงานทั้งสามกลุ่มนะคะ ก็ขอชื่นชมว่าทั้งสามกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะนำเสนอผลงานออกมาได้ดี กล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็แนวความคิดของนักเรียนทั้งสามกลุ่มเนี่ยเป็นแนวความคิดที่ดีนะคะ ก็คิดว่าในครั้งต่อไปสามารถที่จะต่อยอดออกไปในสู่การสร้างชิ้นงานในสู่ของกระบวนการโครงงานได้นะคะ คุณครูก็ได้กล่าวคำชื่นชมนักเรียนนะคะ แล้วก็ ในส่วนของการวัดผลประเมินผลในวันนี้เนี่ยสามารถวัดผลได้หลายรูปแบบ ทั้งการสังเกตการทำงานการพูดคุย สังเกตพฤติกรรมนักเรียน ทั้งรายบุคคลและก็รายกลุ่มนะคะ คุณครูก็ได้ให้คำแนะนำนักเรียนนะคะ ก็ถือว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่คุณครูได้วางไว้ค่ะ
นั่นทางตรงที่พระองค์กาครูภูมิปัญญาชาวบ้านกาได้มาสังเกตการสอนของโรงเรียน วัดบุรารามก็รู้สึกว่าภูมิใจมากค่ะ ที่ทางครูทางนักเรียนให้ความร่วมมือ ในการจัดกิจกรรมต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้ประสบผลสำเร็จ และเกิดความใส่ใจของนักเรียนทุกคน ที่จะนำต่อไปใช้ในชีวิต ของลูกในจบจบการเรียนไปแล้วลูกจะได้มีวิชาติดตัว ครูก็ได้สอนให้ลูกอย่างเต็มที่ ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เป็นโบที่คุณเพิ่มก็มันมองไม่เห็นค่าเลย ว่าการทำอาชีพเสริมภูมิปัญญาชาวบ้าน ตั้งแต่ไม่ปู่ย่าตายายเราบางทีมันจะสูญไป แต่ทางโรงเรียน ยังรำลึกถึงได้ ก็เลยให้ป้ามาเป็นผู้นำ ในการสอนครั้งนี้นะครับก็โทษดีค่ะ
ค่ะสวัสดีคุณครูอีกครั้งนะคะ ก็ในส่วนเรื่องของจรรยาบรรณนะคะ จากการสังเกตการจัดการเรียนการสอนนะคะ คุณครูก็มีความรักความเมตตาต่อศิษย์นะคะ แล้วก็ปฏิบัติต่อศิษย์เนี่ยด้วยความเสมอภาคจะเห็นได้จากการที่คุณครูนะคะตอบคำถามนะคะ ไม่ว่านักเรียนจะถามคำถามอะไรคุณครูก็สามารถอธิบายให้กับนักเรียนนะคะ ด้วยความใจเย็นนะคะ สุภาพอ่อนโยนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีในการประพฤติตนนะคะ ทั้งต่อเพื่อนร่วมวิชาชีพนะคะ แล้วก็ต่อผู้รับบริการเองนะคะ ต่อไปในข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ การส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะและนิสัยที่ถูกต้องให้แก่ศิษย์ด้วยความเต็มใจนะคะ ซึ่งในข้อนี้นะคะ คุณจะเห็นได้ว่าคุณครูเนี่ยมีการเดินมอนิเตอร์ให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ จะส่งเสริมลักษณะนิสัยของนักเรียนให้นักเรียนเนี่ย มีความเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในห้องเรียนนะคะ สามารถควบคุมชั้นเรียนได้เป็นอย่างดีนะคะ ในส่วนของข้อ หนึ่งจุดสาม นะคะ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ จากการจัดการเรียนการสอนตะกี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเริ่มจากในเรื่องของการแต่งกายนะคะ คุณครูก็แต่งกายได้อย่างสุภาพเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ใช้น้ำเสียงพูดจาสุภาพอ่อนโยนในการตอบคำถาม แล้วก็ในการสอน ตลอดทั้งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนนะคะขอบคุณมากค่ะ